ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Darkness Gaming ที วี วันนี้อยู่กับคุณอะไรครับ
ตัวรักครับตอนนี้มาอยู่ในเกมครับ
ไอ้เหี้ยมึงก็แนะนำตัวดิกูถ่ายแล้ว
เย้ สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ทุยสวัสดีครับ ผมเดอะดักเนสกอนครับ
อันนี้นะครับจะมาปั๊มไก่นะครับ นี่คือไก่นะครับ ถ่ายครับถ่ายรูปไก่ครับ
เฮ้ย เอ้าลืมออกไม่ใช่ปืนเลย
เสียดายครับแม่ผมหลุดครับเลยไม่ได้เข้าในเกม
นะครับ มันถ่ายหนังโป๊อยู่นะครับ
ได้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 
พร้อมถ่ายครับ
แชร์
ตอนนี้ตอนนี้ไม่รู้เรื่องว่าใครครับไม่รู้ว่าใครเล่น
เออได้มีตัวประกอบ
เรียกง่ายๆว่าคุณคลาสติกนะครับ หรือคุณอ้นนะครับ เป็นไก่นะครับ
เขาก็เขาก็เป็นสตาฟของเรากันนะแต่เขามาให้เราปั๊มเล่นนะ
ไปเลย
พร้อม one two three สัตว์ว้าว
เขาเป็น
โอ้ว้าว
กูเอาเอง
ต่อยเองคือไม่ได้อะ
โดด เออ มึงยิงเองมึงไม่ได้
กด
เออช่างมัน
ถ่ายดิสัตว์
เออแพ้ไปเลย
เอ้ยเอาไปแลกอะไรดีว่าเงินหนึ่งแสนหนึ่งเอาไปแลกอะไร แบบทำไม
เงินตั้งแต่หนึ่งนี่ต้องผสม
เงินหนึ่งแสนเอาไปแลกอะไรดีครับ เอ เค เอ้ย
เอ้ยพระเอ้ยต้องถ่ายครบเท่าไหร่วะ
ไออะไรดีครับ เอ็ม โฟร์ เอ วัน Bumblebee ดีไหมครับ
เฮ้ยต้องถ่ายครบเท่าไหร่วะ
แต่ว่าอยาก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 ใช้ L สอง A สาม
คุณกรณ์สุเทพครับ คุณบอกเลยครับ คุณได้ของแคปซูลอะไรมาบ้างครับ
ก็ได้เป็นอินแกรมแม็กซิครับเป็น
พิสตันอาเช่ เอ เค เจ็ดสิบสี่เซโรจาถ้าจำไม่ผิดนะครับแล้วก็แมทกาลิวครับผม
เออ ไม่ทราบครับ ชื่อกรณ์เหรอครับ
จำได้ครับว่ากอเขาเปิดอะไรมาบ้างครับจะบอก
เอาถ่าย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 หนังโป๊เร็ว
เออ เราจะขอแนะนำตัวนะครับ
ไม่ถ่ายปืนผมก่อนนะ
ถ่ายหนังโป๊ดิ
เออ
อ่า นี่นะครับ
ปืน
เออแล้ว
ที่คุณ
แรกนะ
ก็
ที่ นี่ครับ ขอดูหน่อยครับ หันข้างครับหันข้าง
อินแกรมครับ
นี่คืออินแกมแม็กซิมนะ
อิน
เป็นปืนอาวุธสำรอง
เออ
บอกเราไม่ใช่อาวุธหลักนะครับ
เอาไอ้เชี่ยไม่ให้กูมาเลย
เอาก็มึงไม่ถ่ายอ่ะ
ถ่ายน้ำโป๊
เอา ครับ
ถ่ายหนังโป๊ดิ
เดี๋ยวครับ
one two go ถ่าย
แล้วก็ถ้าเป็นของ Point Man ครับจะได้เป็น Poison ลายลายแมงมุมครับ
เขาหัวเขาหัวไปกลัว
นะครับ ถ้าเป็น Point Man จะได้ไบซันอาร์เคดอะไรสักอย่างนะครับ
ลายแมงมุม
ลายแมงมุมสีม่วง
ส่วนถ้าเป็น
สีม่วงนะครับ สีม่วง
โอเคนะ
เออบิซันอาเช่นะครับ เฮ้ ไหนไว้อามิดมาแปลเองเลยนะ one two go
อืม ไม่ตายครับ เก็บปืนเก็บปืนมาเล่นเลยครับปืนมาให้ดู
ขอตัวทีตัวหนึ่งได้ไหมแล้วมึงค่อยยิงได้ไหม
ผมนี่ก็ไป
ขออีกตัวหนึ่งได้ไหม
ครับ
กูก็นึกว่ามึงทำอะไร
ไอ้เหี้ยกูบอกขออีกตัวหนึ่ง
ไอ้เหี้ยกอนไอ้กอนไอ้กอนคนเดียวเลย ไอ้กอนสั่ง
อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยอ้นอ้นกูขอดาวตูด
มันจะยูทูบตัวขอเองนะคะผม
อ้น อ้นกูขอดาวตูดทันที
<laughs> ดูขายว่ะดิ กอนทำไมดิกอนทำไม ไอ้เหี้ย เอากอนถ่ายรูปถ่ายรูป <laughs> มันเขียนว่าเฟิร์สนะครับ
เปิดการเสร็จแล้ว เมื่อเปิดการเสร็จแล้วเราก็
กอนถ่ายรูปครับ สัตว์มันเล่นหรือยังวะ ไอ้เชี่ยนี่เล่นแล้ว
เผื่อ เลย
แน่นอน
นี่
แม่ง
โอ้โห
มิกบอกไอ้สัตว์กูได้อยู่ด้วย
เฮ้ยเอามึงบนปั๊มเลย
เอา
โอ้ยคือตัวที่อะไรรู้ทำให้เน็ตกูหลุดนะ โอ้โห เหี้ยอะไรเนี่ย ไม่รู้อยากรู้อะไรแล้วอยากอยากได้ซอยก็อยากได้อยากได้ปืนมึงก็อยากได้ มึงมีก่อนแล้วกันอะไร
เอ้กูชนะ
ไม่ใช่มันมันมานั่งเขียนตัวอักษรแล้วกระสุนอยู่
ครับทุกคนเขานึกว่าหลุดกันหมดนะครับ
ครับ ลากันเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ